หยุดก่อน ถามก่อน ไปไส
ใส่เบ็ดปลา
ใส่อยู่ไส
ใส่อยู่ห้วย
เหยื่อหยังของพวกมึง
ใส่เดือน เหยื่อเดือนเลย
เฮ้ย หรือว่าเหยื่อเขียดเหยื่อนี่ แบะ แบะ มานี่เบิ่งแบะ จักลังเบ็ดโต โอ้ โตนี่จะสิใส่หลายเด้อ น่าจะคือปลาดุกเลย กินปลาดุกหลาย <laughs> ไปไป ขอให้มันมานเว้ย เสี่ยวแบะ น้องมาซื้อกวาง นี่ นี่หม่องนี้ หม่องนี้แหละเปื้อนกว่าหมู่พี่น้องเอ้ย เลิกได้นี่น้องนี่ ถืกบ่ล่ะ บ่แม่นกะปูบ่ล่ะ
นี่
โอ้ ถืกพี่น้อง ปลาค่อพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่เติบเด้อ
ส่ำปลานะ
ถืกอีหลีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ไปยามเบ็ด ไปยามเบ็ด ใส่เบ็ดอยู่หนองแตง นี่แหละหนองแตง หนองนี่แหละ ในบ้านนี่ น้ำท่วม เบิ่งบรรยากาศ ไป เบิ่ง สิให้เบิ่งเด้อพี่น้อง บรรยากาศ โอ้ย ว่าสิบ่ตกน้ำบ่เนี่ย จักสิถืกบ่ถืกพี่น้องเอ้ย นี่หนองแตงพี่น้อง ย่างเข้าไปหั้นกันในบ้าน นี่เฮือนไอ้ป้อนนี่ เฮือนกำ เฮือนกำ มื้อนั้นมาพ้อเอียนอยู่นี่แหละ บ่ลงเลข ย้อนเลยลงเลข โพดตัว แมงแมว เอาอย่างนี้แมงแมว ใส่ละเบ็ดเถอะเว้ย ฮะ ให้เขาบ่หายบ่อม ฮะ
ลักใส่
ฮะ หนองไผเด้อ หนองอยู่นี่ หนอง
ปากที่ไหน
เฮ้ย เว้าดีๆ ได้ไปลักใส่หนองเขาบ่นี่ ฮะ อะไรหมอน
ปาก ปาก
เนี่ย
ปลาบ่ได้เอียนซิง
เป็นอะไร
โอ้ ใหญ่นี่เด้
โอ้ย
เลย
แฮงคือ เขาอีสังยามอีเอียนคือลายเถอะเว้ย ไปนะ อุ๊ย ตั๋วเลย เตะคอหมดนี่
เว้าดีๆ เด้
โอ้ พี่น้อง ใส่เบ็ดได้มื้อนี้เลย สิได้เสียงรีดอยู่บ่เด้ กำลังสิฮอดปลาพี่น้อง เดี๋ยวสิเบิ่งปลาเด้อ นี่พี่น้อง แค่นี้แต่คนใส่เกิบโบกมา ลุยบ่ย้าน ฮะ
กกไม้เว้ย
ฮะ
ปูกกไม้
อิหยังเกาะ
ปูกกไม้
กะปูขึ้นกกไม้ โอ้ มันสิถืกแต่นกแล้วคันว่านั่นน่
ะ มันโดดแหม โอ้ มันสิจนขึ้นกกไม้
ใส่ โอ้
โอ้
ใส่กะปู
โอ้ มันเกี่ยวกกไม้นี่ โอ้ แต่สิได้เว้ย โอ้ มันโดดตอนฝนตกนั่น
กะปูเด้ซะ
ตายซะดอก
เอาเหยื่อเฮ็ดกะปูพี่น้อง แฮะ ใส่ไปทางใดเบ็ดฮะ ใส่ไปพุ้นบ่
กะหลุดแหม โอ้ ใส่บ่ ดูตอนฝนตกนั่น
กกอีหยังนี่อ้อม
กกอันนั้นนี่ กก
กกกะเรื่องบ่
เออ โอ้ย กกกะเรื่อง กกที่เจาะ โอ้ สิได้แหม
ตะกี้กกหมากกะเบ้าเลยนี่ โอ้ หนองเลิกเลยนี่เว้ย
มาเสียบเนี่ย อยู่ไสนี่ โอ้ จนมันหักถิ่มบ่
นี่ไข่หอยเชอรี่
แม่น ดูจังได๋ มันอันนั้นนะ มันโหลดแหม
ไปหลังอื่น
โอ้ ตาย โคตรแม่มึง ปิ้งหลายๆ
นี่ได
โอ้ย จับกูไปไทย
ให้สมาเอามันจมกะปู ให้มันลอยขึ้นเทิงติ
บ่แล้ว กินบาป บ่ตาย มีแต่น้ำ เดี๋ยวตั้งออก ออกกระดูกเลย
บ่ถืก โอ้ย กูเบิ่งคักแล้วบ่ส่งสิได้เสียกลีด อิหยังนี่ แฮะ อิหยังนี่เว้ย ฮะ
บ่ถืก บ่ถืก ลงคืน ลงคืน
ฮะ ใส่ฮอดตัวนี้บ่
เบ็ดไปทางพุ้น
สมหกแท้หม่องใส่เว้ย โอ้ ปลาหลายเด้นี่พี่น้อง หาบ่ถืก
ที่ไหนมันดูดไหม กูว่าหลังนี่บ่
โอ้ บ่ได้พอโตพี่น้องเอ้ย
ดูด
บ่ได้เสียกลีดนอกนะ ไปทางไหน ทางพี้บ่ โอ้ มื้อนี้เดินป่าพี่น้องเอ้ย
ตาย
เบ็ดจักหลังเดี๋ยวนี้ กูเบิ่งคักแล้วบ่ถืกบ่โตโลดนี่
ยังว่า
นี่ก็บ่ถืกบ่ โอ้ ปลาก็ดี ส่ำปลาอเมซอนพี่น้อง จืดเป็นจืดเลย โอ้ หมุนไป ฮะ ถืกบ่
บ่ได้แลกดอก
จะเบิ่งทางหมุนมาพี่น้อง นี่ไปทางคนย่างอีกบัดนี้ ฮะ โอ้ย ถืกให้ท่านในซอนจักโต พอได้เบิ่ง ฮะ ถืกบ่ เว้ย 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 อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
ไปอ่ะเด้
ฮะ ถืกบ่ล่ะ เบิ่ง ถืกบ่ล่ะ บ่แม่นกะปูบ่ล่ะ
นี่
โอ้ ถืกพี่น้อง ปลาค่อพี่น้อง โอ้ ตัวใหญ่เติบเด้
ส่ำปลานะ
ถืกอีหลีพี่น้อง
ใช่ มันห้ามดูดไปสองดัง
โอ้ ใหญ่เติบเนาะ
ไปไหมเนาะ ไปด้านไหมเนาะ
โอ้ย มันสิถืกแน่นี่พี่น้อง
โอ้
นี่นะ นี่น้ำตื้นๆ นี่น้ำบ่เพียงกำลังตีน
ปาก
โอ้ ถืกเสย
คนใส่เป็น
กำลังว่าถืกให้ท่านในถอน นี่พี่น้อง
โอ้ เสียดายที่มันตีดูด
นี่ตัวหนึ่งแล้ว เอาถือเด้อกับของเด้อ นี่ลังนี่ อ้อม ซ้ายคือเข่งแท้เว้ย เรียบร้อย ยังกะปูคือเก่า ปากแตกนี่ก็จักอิ่ม ช่างเอื้อมเลอะอยู่ มีบ่ได้นี่ บ่ ใช่คือบ่เห็นเบ็ด
หากะปูใหม่
เฮ้ย สิมี
นี่ไม่ใช่
อาชีพกูแล้วใส่แท้นี่ตะกี้ ฮะ ถืกบ่ บ่ถืกบ่ถ่ายเด้ นี่ก็เบ็ดพี่น้อง โอ้ น้ำอีกสักอันนี้ นี่พี่น้อง นี่เนาะ
มันดีกันได้ ดีกันได้
ปูลังนี่บ่ต้องย้ายเด้อ คืออยู่ลังนี่ รอบต่อไป ฮึ อ้อม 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 บ่ถืก <laughs> กะปูแท้ๆ อะไร เป็นตาถืกยังบ่ถืกเท่านี้เนาะ
ตายเบิดบ่ กูเปลี่ยนแล้วกัน เฮ้ย ตัวตายเบิด
มาสอดเบิ่งนี่พี่น้อง เบิดแล้วบ่เบ็ดนี่ ไปทางใดอีก ฮะ โอ้ พี่น้องเอ้ย ผู้ใดจากบ้านไปด้น บ่ค่อยได้ใส่เบ็ดแล้ว เบิ่งบรรยากาศตอนนี้ คิดฮอดโลดแล้ว ถืกบ่ล่ะ ฮะ ปลาใส่สัตว์ ฮะ กูเบิ่งคักแล้วคือสิได้ปลาตาบอดตัวเดียวแหละ
ง่ายบ่ซุม ฝนตกนะ
บ่ถืกเนาะ
มีปูมีปลา เจ้านี่ใส่มีปูมีปลา
โอ้ แต่กูยังน้อยใส่แถวนี้ ถืกมันถืกเลยอ้อม นี่ตามๆ เลยแถวนี้ เบิดละ ลังสุดท้ายบ่นี่ ปลาโลดนะ บ่กู้ดอก บ่ บ่ ใช่ ลังทำอิดน่ะบ่
ก็นี่กกแห่งบ้าน
ตัวทำอิดน่ะบ่ เออ โอ้ สมความกู เหลือตัวเดียวพี่น้องเอ้ย เหลือตัวเดียว เหลือตัวเดียว เฮ้ย น้องเราจกบ่นี่เว้ย เพียงไว้นี่อ้อม
หานเฟืองเกี่ยว
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง ງົວອີສັງກິນຫຍ້າມີອຽນ ເວົ້າໄປອີກແລ້ວ.
ບໍ່ກິນດอก
ມຶງກ່ຽວໄປໃຫ້ງົວບໍ່ນີ້? กูมาเอายานี่งัวมึงว่ากูว่าอยากพิชา เฮ้ย กูเกลียดควายนะเว้ย ควายเจ้ามันบอกมันอยากอันนั้นพุ้นเด้อ เซเว่นเซนพุ้น มันอยากกะแล่ม เบื่อเลยหญ้ามันว่า
โอ้ย บิดทอง
อะไร ยังบ่เชื่อข่อยอีก
เกี่ยวหญ้าบ่เป็น
เกี่ยวไหมล่ะ เกี่ยวโลดนะเทีย มันอยาก KFC เด้อ ควายดอนเจ้าเด้อหัวหน้า
ปิ้งเลย
โอ้ย เบิ่ง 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 ปิ้งอีหลีบ่ เบิ่ง ปิ้งเค็ม โอ้ย ยำกินแล้วส่ำนี่ โยนใส่อีเดียบ่
อุ้ย
เออ
อย่าเฮ็ดจังซั่น
หัวมันแน่
อย่า หัวตี แต่หัวเกี่ยวหญ้าบ่เป็นนี่
กินกูบ่
ยังจะมาเอาแอะอยู่กับควายเว้ย
โอ้ กินเมืองลายเขา
ควายจะสมาสีแดงเว้ย ขึ้นมาหางยูงเด้ มันกิน ควายต่างประเทศเขาให้กินเบียร์เด้ ซี้นมันจังปนน้ำมัน มันจังปิ้งแซ่บเขาว่า ว้าว จะเป็นเวรเป็นกรรมเนาะ เกี่ยวหญ้าให้งัว
อย่าว่า อย่าเงี่ยงว่าอะไรติ
อย่าสิเงี่ยงมาหลายติ หมู่ถ่ายเอาก็ว่าอย่าสิเงี่ยงมาหลายติ เว้าคือไปโคมนี่เว้ย
นี่พี่น้อง งามเนาะ
ย่านไม่ช่างปิ้งตัวทอกีตาร์นี่ หัวหน้าขา ยาว ไปพี่น้องเมือ โอ้ มีลักแดนนี่เด้อ อยู่นี่เด้อ มีลักแดนข้างในเนาะ โอ้ สามเสือเกือโยงเพิ่น หยุดก่อน ถามก่อน ไปไส
ใส่เบ็ดปลา
ใส่ไส
ไปอยู่หัว
เหยื่อหยังของพวกมึง
ใส่เดือนเลย
เฮ้ย เรื่องเหยื่อเขียดเหยื่อนี่ แบะ แบะ มานี่เบิ่งแบะ จักลังเบ็ดโต
80 ปลาย
ฮะ
ปลายถิ่มอยู่หาลัง
80 ปลาย มานี่หาแบะอะไรบ่นี่ สิไปใส่อยู่ไส
ใส่อยู่ห้วย
บ่ลืมบ่ สมมุติว่าไปยามมื้อเช้า
บ่ลืมบ่
ฮะ เบ็ดกบนี่กูย่านนี่เหลือมาบ่พอ 20 ลังก็ไปใส่เบ็ดกบ บ่ใช่แบะ ได้ปลามาเอามาเฮ็ดหยัง เอามากินบ่หรือมาขาย
เอามากิน
เอามากิน
เสียกดี
โอ้ โตนี่จะสิใส่หลายเด้อ น่าจะคือปลาดุกเลย กินปลาดุกหลาย ไป ไป ขอให้มันมานเว้ย เสือแบะ น้องมาซื้อกวาง
แบะกับกวาง
แบะกับกวาง ทางเข้าบ้านเปื้อนอีหลีพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
นี่
มาไปนำ
มื้อเด้อพี่น้อง สิขี่ให้เบิ่งทางเข้าบ้านนี่เปื้อนอีหลี ไป ไป โอ้ เยี่ยงหน่อย โอ้ บักห่านี่ อุ้มน้องขี่รถถีบ นี่พี่น้องทางเข้าบ้านหนองแตงซิตี้ พู้นมาบอกไว้ไปใส่ของยานี่พี่น้อง แม่นนะ พู้นแหละ นี่โฮงเฮียนนี่ นี่เปื้อนอีหลี นี่หม่องนี้ หม่องนี้แหละเปื้อนกว่าหมู่พี่น้องเอ้ย เลิกเลยนี่หนองนี่ นี่มันก็เลิก นี่พี่น้อง เฮือนข่อยทางหน้านี่เฮือนข่อย ฮั้วสีเขียวนี่เฮือนข่อย ประตูสีฟ้านี่ นี่ ไป ฮอดแล้ว ใส่นะโอ้ ไปซื้อเหล้าก็เว้าโลดนะ <laughs> เปื้อนหลายพี่น้องเอ้ย บ้านฝนตกเลย ไป มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง มาฮอดเฮือนแล้ว ปก เฮ้ย เอ้ย ยิ้ม สบายดีเบิ่ง สบายดีนะ ไก่เก่งพี่น้อง สบายดี บ๊ายบาย